เย้ อยู่กับเรานะครับใน OzoningFresh ช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
ครับ
เป็นธรรมเนียม แขกรับเชิญที่มาต้องมีการเล่นเกมเอ้ย
อ่ะ
เล่นเกม
อันนี้ใจอยากจะเล่นแล้วไง
อยากจะเล่นมาก
เดี๋ยวจะเล่น
ไม่อยากจะทำงานแล้ว
ต้องมาเล่นเกมกับเรา
ค่ะ
กติกาวันนี้ง่ายๆนะเพราะว่าต้นมีแบบเป็นนักดนตรีเล่น
ยังไงคะคุณ
โอ้โหง่ายมากเลยครับ
ดนตรีได้หลายอย่างยัง
อะไรครับ
เราก็จะมีเกมเกี่ยวกับดนตรีมาฝาก
ครับ
ง่ายๆนะครับเพียงทุกคนเนี่ยต้องพูดชื่อเครื่องดนตรีอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยหรือสากลเกมเล่นอย่างนี้สมมติเข็ม
อะไรค่ะ คิม
ขิม เรา
ซออู้ซอด้วง
คิมซออู้ซอด้วง คิดไม่ออกสมมติคิดไม่ออกคิดไม่ออก
อะไร
ตี
เอออย่างเงี้ย
เอ๊
ใช่เข้าใจไหม
ขอท่าคิดไม่ออกก็แล้วพี่
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
<laughs> เริ่มเลยไหม
ชอบจริงเลยฮะ
เอาเลยค่ะ
พร้อมนะ
ได้เลย
พร้อมนะครับพร้อมแล้ว1 2 3เริ่ม
ขิม
เฮ้ยแล้วมันจะต่างกับเมื่อกี้ตรงไหน เอาอย่างอื่นบ้างดิเอาอย่างอื่นหน่อยให้มันได้คิดหน่อย
<laughs> 1 2 3
อังกะลุง
อังกะป้า
สี่
แกฟ้า
อังกะลุง ละนาด
อังกะลุงระนาด จะเข้
อังกะลุงระนาดไปแค่ขิม
อังกะลุงละนาดจะแค่ขิมซะโอ้
อังกะลุงระนาดจะเข้ขิมซออู้ซอด้วง
ไม่คิดเลยเว้ยอ้าว
อังกะลุงระนาดจะแค่ขิมซออู้ซอด้วงชิง
อังกะลุงละนาดจะแค่ขิมสะอู้สะด้วงชิงฉาบ
โอ้ตายละอังกะลุงระนาดจะเข้ขิมซออู้ซอด้วงชิงฉาบกลับ
เอามา เดี๋ยว
ฉันรู้แกจะเล่นอะไรต่อไป
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
เอา อะไร
อังกะลุง
1 2
ซออู้ซอด้วงขิม
3
มั่วแล้ว
ระนาดก่อน ถือว่าแพ้
แพ้
1
เมื่อกี้ลืมทำหน้าคิดไม่ออกอ่ะ
1 1 1คะแนน
เอาล่ะคราวนี้เปลี่ยนโหมดบ้างเอาเป็นกีฬา
กีฬา
กีฬา
ค่ะคุณ
โอ้ยเอาเป็นในร่มหรือว่ากลางแจ้ง
ได้หมด
โอเคครับผม
1 2 3เริ่ม
ฟุตบอล
ฟุตบอลปิงปอง
ฟุตบอลปิงปองเทนนิส
ฟุตบอลปิงปองเทนนิสรักบี้
ฟุตบอลปิงปองเทนนิสรักบี้แบดมินตัน
ฟุตบอลปิงปองเทนนิสรักบี้แบดมินตันวอลเลย์บอล
ฟุตบอลปิงปอง
ปิงปองเทนนิส
เทนนิสรักบี้แบดมินตัน เปตอง
วอลเลย์บอลไหม
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
โอ้โห อะไรเนี่ย
ที่ฉันบอกเลยที่ฉันเล่นเกม
สองแล้วเปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนโหมด
เป็นไร
เอาเป็นอะไรอาหาร
ไป
1 2 3เริ่มได้
ส้มตำใส่ปลาร้า2 เม็ด
ปลาร้า2เม็ด
ปลาร้า2 เมตร
ปลาร้าที่ไหน
ส้มตำใส่ปลาร้าใส่ปูใส่พริก2 เม็ด
โอ้ย
ยากไปป่ะ
ส้มตำใส่ปลาร้าใส่ปูใส่พริก 2 เม็ดแกงส้มมะระดองใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
เดี๋ยว คุณดิฉันขอความยุติธรรมนะป่ะ
เอาเป็นที่อาหารง่ายๆแล้วกัน
เอางี้
ฮะ
เป็นชื่อเขามีนี่ส้มตำแต่ปลาร้าส้มตำปูปลาร้าพูดไปเลย
โอเคเอาเป็นชื่อง่ายๆง่ายๆ
อย่างงี้ ชื่อง่ายๆไปเลย
เริ่มที่คนแพ้เริ่มที่คนแพ้มา
ดิฉันยังไม่รู้เลย
เริ่มที่คนแพ้ไงเอ้า
1 2 3
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มอมกุ้งไข่เจียว
แกงส้มชะอมกุ้งไข่เจียว หอยหวาน
แกงส้มชะอมกุ้งไข่เจียวหอยหวาน
หนึ่งสอง
หอยนางรม
กินสดๆเหรอจะกินสดๆเหรอ
กินได้เหรอสด
อ๋อหอยสด
เขากินกัน
โอเคโอเคโอเค
ดิฉันไม่ผิด
อ่ะ แกงส้ม ชะอมกุ้งไข่เจียวหอยหวานหอยนางรม อบเกลือ
อมเกลือ
ก็
เต้นกันไปใหญ่แล้วเอาให้อีกโหมดหนึ่งขอโหมดห้างสรรพสินค้า
เป็นอบเกลือไง
ตาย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 
มันจะมีอะไรมากมายอ่ะ
มานั่นแหละในประเทศไทยด้วย
อ่ะ
เริ่มได้ไทยไดมารู
ค่ะ
อะไรวะ
เซ็นทรัลไอ้ไทยเดมารูเซ็นทรัล
ไปมาดูเซ็นทรัลโบเบ๊ โบเบ๊มันก็มีในห้าง
ไทยไดมารูเซนทรัลโบเบสไนติงเกล
ไทยเดมารูเซ็นทรัลโบเบไนติงเกลพาต้า
ฮานามารู เซ็นทรัลโบเบ๊ไนติงเกลพาต้า โบเทส
ไนติงเกล เซนทรัลโบเบ
อะไร
ฮาเดบาลูก่อน
ไทยไดมารู
ไทยเดมารู ไทยเดมารูสรุปปั้นแพ้ค่ะเพราะว่าตอบไม่ผิดเลยแพ้ค่ะ
เย้ โดนพิธีกรของเราแกล้งนะครับอ่ะเราเล่นเกมกันสนุกสนานพอแล้วแหละเอาเป็นว่าอยากให้ต้อนก่อนจะจากกันไปเนี่ยฝากผลงานกับเหล่าแฟนๆ
ค่ะ
OzoningFresh หน่อยครับ
ครับผมก็นี่ครับเป็นผลงานที่ผมภูมิใจนำเสนอมาก
ครับ
ค่ะ
ครับกรุงศรี present One Night with วันธงชัยครับ14 พฤษภาคมนี้ครับผมเปิดเขาที่ 19 ครับพารากอนซินิเพล็กครับผมชั้น 5 นะฮะชั้น 5 อย่าลืมนะครับ 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะฮะ
อ่ะ
จองบัตรนะครับใครที่อยากจองบัตรในกรุงศรีคอลเซ็นเตอร์ครับ 1 โอ้ย
572 นั่นเองนะครับขอบคุณเอาเป็นว่ายังไงก็ตามคอนเสิร์ตวันที่
ขอบคุณมากครับ
14 พฤษภาคมนี้นะต้นก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆ
ค่ะ
อยากอยู่กันเยอะๆ
ไปปั่น point กันเยอะๆนะครับเพื่อคอนเสิร์ตนี้มีแขกรับเชิญมากมายจะไปดูพี่ป๊อตโมนันด็อกด้วยรับรองว่าคราวนี้สนุกแน่นอนกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของต้อนรวมถึงซิงเกิลใหม่ด้วย
พันพอยต์ เยอะแยะ โอ้โห ครับผม
ค่ะ
เร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับอ่ะหมดเวลาของเราทั้งคู่แล้วขอบคุณต้นมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณต้นนะคะ
ที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับและที่สำคัญครับสำหรับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Facebook ของเรานะจ๊ะเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็แนะนำติดชมรายการได้นะครับใน
Fresh ครับ
facebook.com/ozoningfresh ครับ
เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะมาริฟานบอดี้ไลน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนักและสัดส่วนระดับโลกค่ะ
ครับ โอ้โห
ได้เวลาแล้วนะครับวันนี้กรีดมินและรวมถึงต้อนพร้อมทั้งทีมงานขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาวินขึ้นเรือแล้วก็คิดถึงอีทด้วยนะแล้วก็อีทอยากกินกุ้งอยากกินปู
คือ
อย่าไปจีบนางเงือกนะนี่อย่าไปหลงกลผีเสื้อสมุทรนะอยากได้ปลาโลมาด้วย
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับว่าเขาทั้งคู่กำลังทำอะไรกันอย่าลืมติดตามใน OzoningFresh อาทิตย์นี้ได้รู้กันแน่ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับ